รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ท่านพระครูสังฆรักษ์สุเทพ ฐิตพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ร่วมกับชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี โดยนายกัมปนาทน้อยพุก ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี สททพ.ไพรัตน์เสียงสัง คณะกรรมการชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี นายวจนะชัย วาจาพารวย ผู้สื่อข่าวจังหวัดปทุมธานี นายวิชัยเย็นใจ อบต.บางเสาธงหมู่ 2 นายอำนาจแก้วนุช กำนันหมู่ 4 บางเพรียง นางสร้อยเพชรภูมิสวัสดิ์ อดีตผู้ใหญ่บ้าน นายกิติปัญญาสำราญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 นายสมชาติประสานดี ประธานหมู่บ้านเทพารักษ์ชายคลองหมู่ 2 นายอาทิตย์ศรีกุล ประธานหมู่บ้านเทพารักษ์ชายคลองหมู่ 4 นายพิสิทธิ์บัณฑิต รองประธานหมู่บ้านเทพารักษ์ชายคลองหมู่ 2 และนายบุญยังชัยหานิต ชรบ.หมู่ 2 บางเสาธง จัดกิจกรรมมอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตำบลกง อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัย โดยนายกัมปนาทน้อยพุก ประธานชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี เป็นผู้ประสานงานหลัก การเดินทางไปมอบสิ่งของในครั้งนี้ โดยมีการจัดเตรียมสิ่งของ เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง เสื้อผ้า และอุปกรณ์ที่จำเป็น ก่อนเดินทางไปยังพื้นที่ประสบภัย โดยมีนางสาววิรัชยาพร นินนนท์ และทีมจิตอาสาคอยต้อนรับและประสานงานตลอดทั้งกิจกรรม เมื่อถึงตำบลกง คณะทำงานได้ลงพื้นที่พบปะกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม และได้มอบสิ่งของช่วยเหลือ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในสภาวะลำบาก ซึ่งต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน สมาชิกในทีมได้พูดคุยเพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย และรับฟังปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์น้ำท่วม สำหรับการมอบสิ่งของในครั้งนี้ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ใช่แค่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบของเราทุกคนในสังคม ความช่วยเหลือเล็กน้อยนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างกำลังใจให้กับชุมชน สำหรับผู้ที่มีจิตเมตตา และต้องการร่วมบริจาคหรือช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นางสาววิรัชยาพร นินนนท์ โทร 098 062 217
บริษัท D2 Motorsport ครับ วินแอนด์ไทยประเทศไทย ผมนายสุนทรสุขประเสริฐ มีความประสงค์ที่ว่าโอเคเราเห็นพี่น้องไม่ว่าทางภาคเหนือและทางภาคอีสานเราเนาะเดือดร้อนในส่วนของที่เจออุทกภัยน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเราเห็นความลำบากแล้วเราอยากจะช่วยแล้วก็แบ่งปันกันไปในเมื่อเรามีโอกาสฝากเรียนฝากพี่น้อง คนไทยทุกๆท่าน ไม่ว่าใกล้ไกล ขอให้มีความรู้สึกเดียวกัน มีอะไรก็ขอให้แบ่งปันกันไปในช่วงที่พี่น้อง คนไทยลำบากด้วยกัน ไม่ว่าทางภาคเหนือและภาคอีสานก็ดี ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ประสบอุทกภัยสู้ๆครับ
ผมคทาวุฒิจันทร์วงทองครับเฮียอุ้ยครับเป็นผู้บริหารร้านชิวกันคาเฟ่ตรงนี้ครับ
ค่ะ ชื่อหนึ่งฤทัยศิลาพรพันธ์ค่ะ เป็นผู้บริหารแล้วก็ดูแลเรื่องการเงินในชิวกันค่ะ
ชื่อพยาวเกิดคุยนะคะคอยช่วยเป็นผู้ช่วยคุณหนึ่งค่ะ
อันดับแรกนะฮะก็ต้องส่งกำลังใจนะครับก็ต้องขอให้ผู้ประสบภัยเนี่ย มีกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็อย่างคนไทยยังไงก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับน้ำใจจากทุกๆส่วนทุกๆภาคส่วนเนี่ยเดี๋ยวลงไปในพื้นที่นะครับ ก็ขอให้ปลอดจากปัญหาโดยไวนะครับโดยเร็วที่สุดนะครับครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่พรุ่งนี้จะลงพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ทุกๆท่านด้วยครับ
มีความยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้ช่วยทำบุญครั้งนี้ค่ะ
ร้านชิวกันคาเฟ่นะครับก็ ตั้งอยู่นะครับตรงข้ามห้างเยศนะครับใกล้ๆรหัสน้ำอยู่ตรงบางเสาธงนะครับ เป็นสวนอาหารนะครับเป็นร้านอาหารนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยแล้วก็ครอบครัวนะครับเป็นสวนอาหารกลางน้ำวิวก็สบายอย่างที่เห็นนะครับอยู่ในพื้นที่4ไร่นะครับ แล้วก็เปิดบริการตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับมาได้ทุกวันครับ แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0863411358 ครับสำรองจองโต๊ะได้เลยครับ
หมู่2นะคะตำบลบางเสาธงร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ซับน้ำตาพี่น้องที่เดือดร้อนนะคะทั้งภาคเหนือและทั้งสุโขทัยนะคะรอบนี้เป็นรอบที่2นะคะรอบที่2ที่เราได้ร่วมด้วยแต่เราก็ยังรับบริจาคอยู่เรื่อยๆนะคะก็จากชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็หน่วยงานหลักก็เป็นท่านกำนันอำนาจแก้วนุชนะคะจากบางเพียงนะคะก็มาร่วมด้วยบรรทุกมาหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็ร่วมกับท่านอบต.วิชัยเย็นใจท่านประธานหมู่บ้าน ผู้ช่วยแล้วก็ชาวบ้านละแวกใกล้เคียง ก็ขอขอบคุณชาวบ้านนะคะโดยเฉพาะหมู่บ้านคิงคองริมคลองตรงนี้นะคะแล้วก็ตลาดสร้อยเพชรนะคะชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนะคะที่ได้มาร่วมบริจาคในครั้งนี้นะคะก็ยังไงพี่น้องทางภาคเหนือนะคะทางสุโขทัยด้วยนะคะก็ไม่ต้องท้อแท้นะคะมีอะไรเราคนไทยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับตำบลบางเสาธง ที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ต่อสู้กันต่อไปนะเดี๋ยวก็เราคนไทยช่วยกันก็ช่วยกัน
นางสาววิรัชยาพรนินนนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่แหวน แต่ว่าเพื่อนๆเขาจะนิยมเรียกกันว่าหญิงแกร่งหัวใจเหล็กกันค่ะ จิตอาสาค่ะ เหมือนอย่างแบบใครที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะไม่คิดว่าตรงนี้น่ะจะมีบ้านคนนะคะ คือว่าการช่วยเหลือยังต้องได้รับการช่วยเหลืออีกเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระป่าถ้าเป็นคนที่ว่าไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ ก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้น่ะยังมีผู้ที่เดือดร้อน อย่างเช่นที่ว่าเพื่อนๆเห็นคือว่าข้างหลังนี่คือเป็นผู้ป่วยนะคะ เป็นพิการทางสายตาแล้วก็ผู้พิการนะคะ แล้วก็การเดินทางเข้ามาในมุม เข้ามาในหลืบในป่า ก็ห่างไกลจากถนนใหญ่ มีกับในป่าทั้งนั้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้า เพื่อนๆนะคะที่เห็นคลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ ก็คือว่าในการช่วยเหลือนะคะ ติดต่อทาง Facebook โดยตรงเลยค่ะ หญิงแกร่งหัวใจเหล็กนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดในการที่ว่าลงพื้นที่โดยตรงนะคะณเวลานี้นะคะสิ่งของอาหารแห้งนะคะไม่ว่าจะเป็นมาม่าไวๆปลากระป๋อง แต่เน้นย้ำนะคะณเวลานี้ก็คือว่าเน้นย้ำที่จำเป็นที่สุดคือผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ยังมีผู้ประสบภัยและต้องการความช่วยเหลืออีกจำนวนมากที่ว่า ยังเข้าไม่ถึงนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งคณะกรรมการนะคะ แล้วก็หน่วยงานทุกๆภาคส่วนเขาเรียกว่ารวมใจเป็นหนึ่งนะคะ คือว่าทั่วๆสารทิศอะที่ว่า มารวมกันเขาเรียกว่าสะพานบุญร่วมกันนะคะ ในการที่ว่าร่วมบริจาคนะคะ สิ่งของมาแล้วก็นำมามอบให้จุดที่ว่าเราเห็นโดยตรงคือว่าในการช่วยเหลือที่ว่ายังเข้าไม่ถึงและน้อยมากค่ะตรงนี้ค่ะ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน